มาดูการพลิกโฉมบ้านใหม่ ชั้นสองนะคะ น้องคนนี้นะคะทำไฟ เป็นมือดีทำไฟเลยใช่ไหมคะ นี่ <laughs> วันนี้เดินไฟเสร็จ เสร็จห้องนี้ไหมคะ
เสร็จครับ
ห้องนู้นเสร็จไหม น่าจะเสร็จหมดไหม
น่าจะครับ
น่าจะเนาะ
เพราะว่าเขาต่อสายเมนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอเค
เดินเดินสายเมนอยู่
สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้จะเป็นห้องน้ำ ตอนแรกประตูห้องน้ำเนี่ยจะเปิดออกมาจากห้องนอนเลย ก็เลยจะปิดประตูห้องน้ำแล้วก็ทำกระจกใหม่ จะมาใช้รวมกันพี่น้องนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบอ่างล้างหน้า เพราะว่าบางคนแค่ล้างหน้าแปรงฟัน ไม่ได้ต้องอาบน้ำต้องเข้าห้องน้ำ ก็ใช้ข้างนอกจะได้ไม่แย่งกัน นี่เราก็ปิดไว้จะได้ไม่ชนบันได อันนี้จะเป็นห้องของ น้องชายคนกลาง ห้องของเขาเนี่ยจะอยู่ดีสุดเลย ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย อ่ะลองดูนะคะ อันนี้ตอนแรกเลยเนี่ย จุดเนี้ย คือเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำสำหรับห้องนอนห้องนี้ เพราะว่าห้องน้ำเดิมอันนั้นอาจจะเป็นของ Master Bedroom คนเดียว แต่ตอนเนี้ยทุบห้องน้ำนี้ทิ้งเลยค่ะ ทำเป็นทางเดิน hallway เพื่อจะได้ไปหลายห้องมากขึ้น นี่ ดูสภาพห้องดี ห้องนี้ สวัสดีค่ะ แอพี่เกดนะคะเขาจะมาช่วยเราฉาบ ทำกำแพงฉาบปูน ฝีมือดีเลยค่ะ งานใช่ไหมคะ
ไม่รู้สิ
ทำอะไรบ้างคะพี่เกด
ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างเลยเนาะ ที่มาทำแล้วก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ จับเสียมเหรอพี่
เสียงก่อน
จับเสียมก่ออิฐ แล้วก็ฉาบ แล้วเดี๋ยวพี่เขาจะเป็นมือปูกระเบื้องด้วยนะคะ มือดีของเรา อ่า อันนี้จะเป็นห้องดี ก็จะอยู่แบบนี้แหละ ตอนแรกมันจะมีประตูเข้าทางนู้น เราก็ทุบทิ้ง ไม่อยากให้ไปชนกับห้องน้อง ก็เลยมาทำตรงนี้แทน ทำใหม่หมด แน่ แล้วก็ตอนแรกมุมนั้นจะเป็นประตูเข้าห้อง ข้างหลัง เราก็ปิดเพื่อให้เป็นมีความส่วนตัวมากขึ้น ก็จะเข้าประตูเดียว อ่า พอลงมา อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ตอนแรกเนี่ย ห้องน้ำห้องเนี้ยจะใหญ่มาก ใหญ่มาถึงตรงนี้เลย แต่มันใหญ่เกินไป เราก็เลยแบ่งเข้าไป อันนี้จะเป็นห้อง คล้ายๆกับห้องเก็บของ แต่ขอบอกเลยนะว่ามุมเนี้ย ลมพัดดีมาก เพราะว่ากระจกเยอะมาก แล้วตอนหน้าหนาวอ่ะ เปิดกระจกทุกบาน คือเย็นมาก จริงๆ ตอนแรกจะมีประตูตรงนี้ด้วย เพื่อเข้าห้องเก็บของที่เราเรียกว่าห้องเหมันนั่นเอง อันนี้แล้วก็ปิดประตูเพื่อจะได้เป็นส่วนตัวของห้องน้องเดีย แล้วเราก็ทำตรงนี้ออกมาเป็น เป็นทางเดิน ตรงนี้จะมีประตูนะคะ ประตูห้องเหมันตรงนี้ เพื่อเดินเข้าห้องนี้ แล้วของทุกอย่างในห้องนี้ จะเสกให้หายไป จะกลายเป็นห้อง คล้ายๆห้องนั่งเล่นดีกว่า ห้องพักผ่อนหย่อนใจ มีทีวี สตูดิโอ อะไรอย่างนี้ แล้วแต่ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งก่อน เข้ามาห้องนี้ ห้องนี้เคยจะเคยเป็นห้องดี้มาก่อน ทีนี้ด้วยความที่เราย้าย location ห้องคุณพ่อคุณแม่จากเดิมห้องข้างหน้า เป็นห้องคุณหมอไปแล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็จะมานอนห้องนี้ ห้องนี้จะใหญ่มาก แล้วก็ลมเย็นมาก เป็นแบบพิกัดดีที่สุดของบ้าน นี่นะคะ หน้าต่างเราก็เปลี่ยนแล้วนะคะ อันนั้นเราก็ทำให้หน้าต่างเล็กลง เพราะว่าเตียงจะไปอยู่ฝั่งนู้น แล้วด้วยความที่ห้องมันใหญ่ เราเลยจะกั้นกำแพงตรงนี้ เพื่อที่ทำให้เป็นสัดส่วน ส่วนนี้จะเป็นส่วนตู้เสื้อผ้านะคะ เข้ามาปุ๊บจะเจอตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆของคุณพ่อคุณแม่เลย เป็นแบบห้องแต่งตัว แล้วห้องนอนจริงๆจะไปอยู่ข้างหลังทางโน้น ส่วนหน้าต่างตรงนี้ก็ปิดไป เพื่อความเป็นส่วนตัวความเป็นห้องนอน อ่า มาถึงห้องน้ำที่อาบน้ำ แล้วก็อ่างล้างหน้าตรงนี้นะคะ อ่า นี่ทำฝ้าใหม่หมดทุกอย่าง ปรับโฉมจริงๆ อ่า วันนี้เรามีช่างทั้งหมดหกท่านนะคะ สองท่านนี้ก็จะช่วยกันติด ติดผนังตรงนี้ วันนี้ช่างเคลมว่าจะทำตรงนี้ให้เสร็จหมดเลย รวมกับทำไฟข้างบน แล้วก็ติดฝ้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเสร็จไหมภายในวันนี้นะคะ มาห้าโมงพอดีเป้งช่างกลับบ้านกันหมดแล้วค่ะ มาดูงานกันนะคะว่าวันนี้ที่เคลมไว้ว่าจะเสร็จอะไรเสร็จบ้างดีกว่า <laughs> อย่างแรกเลย เขาบอกว่าวันนี้จะขึ้นฝ้าได้ ฝ้าข้างบน ไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าเดินไฟกันอย่างขมักเขม้น ไฟน่าจะเสร็จ มีเบรกเกอร์แอร์มาตรงนี้แล้ว มีไฟอยู่ตรงนี้ คือมันค่อนข้างยากนะคะ สังเกตจากข้างบนได้คือมันมันมีสายไฟเก่าเห็นไหมเหลืองๆ แล้วก็สายไฟใหม่สีขาว อันนี้คือเดินปลั๊กหัวเตียงเพิ่มเข้ามาอันใหม่ อันนี้จะเป็นปลั๊กหัวเตียงเพิ่มเข้ามาอันใหม่ แล้วก็จะมีปลั๊กอีกจุดหนึ่งตรงนี้ เผื่อจะเป็นโต๊ะเขียนหนังสือตรงนี้นะคะ โคมไฟมาแล้ว หนึ่ง สอง ไม่มีหัว แต่ว่าสายมาแล้ว แล้วก็นั้นสาม โอเค โคมไฟครบสี่แล้วมั้ง ครบห้องนี้น่าจะติดฝ้าได้พรุ่งนี้แหละ โอเค นี่เบเกอร์นะคะ อ๋อ ที่ช่างแนะนำคือเขาบอกว่า เดี๋ยวผมเดินเบเกอร์ให้ใหม่เลย คุมชั้นสองไปเลยพี่ นะ มันก็จะได้เป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้น แล้วเขาก็จะไปเดินทุกอย่างมาลงจุดนี้ให้หมดเลย ห้องน้ำจะต้องเปิดไฟอยู่แถวนี้ ยังไม่มา ไม่เสร็จนะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีไฟตรงนี้นะ เข้าใจเลยว่า การก่อสร้างมันยากแน่นอน ห้องนี้สวยนะคะ ดูสิ ฉาบ ฉาบใหม่ค่อนข้างเรียบมากๆ แต่ว่าของเดิมเขาเนี่ย มันไม่ค่อยสวยอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นกรอบแบบกรอบหน้าต่าง กรอบลวกๆ พี่เขาบอกว่าถ้าจะทำใหม่ต้องขัดออกหมดเลย ต้องขัดสีทุกอย่างหมด มันก็คงจะงานช้าง ก็เลยหยวนหยวนว่าช่างมันไม่เป็นไร อ่ะ ห้องนี้ มัดสายไฟอยู่ตรงนี้ โอ้ยห้องนี้ยังทำอะไรไม่เสร็จเลยค่ะ ไม่ได้เดินไฟ ไฟจะต้องมาอยู่ตรงนี้ ไม่เสร็จอะไรเงี้ย อ่ะ ห้องนี้ที่เคลมว่าจะตั้งกำแพง นี่ เข้ามาแล้วเป็นกำแพง เมื่อเช้ายังเป็นโครงเหล็ก โครงเหล็ก นี่เป็นกำแพงแล้ว โอ้ ตั้งกำแพงเร็วเหมือนกันนะ แต่ว่า เขาบอกว่าเขาจะทำฝ้าข้างบนด้วย ไม่เสร็จนะคะ มาดูซิว่าไฟเสร็จไหม ตรงนี้จะต้องมีไฟ อ้า เสร็จ หนึ่งจุด ไฟห้องนี้มีแค่ ตรงนี้อันใหม่หย่อนลงมาตรงนี้อันหนึ่งพอ ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเป็นห้องนอน ตรงนี้ต้องมีอีกอันนึงหย่อนลงมาตรงนี้ แต่ว่ามีอันนี้ เออ น่าจะเสร็จแล้วมั้ง อันนี้เปิดปิด เออ ถือว่าเกือบค่ะ เกือบ เกือบเสร็จแล้วค่ะ โอเค น่าจะได้แค่นี้ละมั้งวันนี้ แหม แต่ช่างมากันตั้งหกคนนะ มาช่วยกันลุมอะค่ะ โอเค